ข้างๆกระซิบมาว่า พี่เอ ชอบเพลงอยู่เพลงหนึ่ง หนูไม่มี sound เพลงนี้ แต่ว่าหนูร้องแบบร้องสดเปิดหัว ค่ะใครอยากฟังบ้าง รู้เหรอคะเพลงอะไร ไม่รู้ หลังคาเรือนรูรั่วข้างหัวเตียงแม่ จักรยานอีแก่ที่พ่อปั่นยี่ห้อลับเลือน นอนวอนขอ อยากมีเสื้อใหม่เหมือนเพื่อน ภาพหวังข้างจะยำเตือน ฝันไม่เลือนแต่คงต้องรอ เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฝัน สายเลือดความมุ่งมั่น จากแม่นั้นยังมีมากพอ ลูกแม่ยังสวย แม้เมื่อไกลใจร้ายก็ออก ความฝันที่เราเฝ้ารอ ลูกขอ ทยอยส่งคืน ขอบคุณค่ะใช่เพลงนี้ไหมคะ เพลงนี้จริงเหรอคะโอ้หนูก็ชอบเพลงนี้เหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็จะได้ร้องเปิดคอนเสิร์ต แต่ว่ามันไม่ใช่อะไรเวอร์ชันนี้ มันจะร้องอีกแบบหนึ่ง มันจะร้องว่าฝันไม่เลือน แต่คงต้อง โอ้ร้องได้แล้วเหรอคะ แสดงว่าฟังบ่อย พ่อพ่อแม่จ๋า พี่ๆทีมงานกระซิบว่า เพราะว่าแม่อย่าไปขวาง อะไรนะคะ หนาวแสงนีออน อะไรนะ อ๋อ พี่เอกับย่า แม่พี่เอชอบเหรอคะ ย่าด้วย พี่เอขอหนาวแสงนีออน มองดาวใช่ไหมคะ มองดาวใส ผ่านใจเต็มฝัน คนอยู่ทางบ้าน จะรู้หรือเปล่า ช่วยร้องหน่อย คืนนี้ มีหนึ่งคนเหงา ฝากคำกับดาวบอกว่าเป็นห่วง ในวันที่นกบินแรมทาง โบกปีกขว้างอยู่กลางเมืองหลวง พกความรู้ต่ำกับดวง ติดตามถามทวงหนทางสร้างฝัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ